นางสาวทิพานันศิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและโฆษกพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่าจากการลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนรวมถึงข้อความต่างๆผ่านทางโซเชียลมีเดียของตนได้ฝากส่งกำลังใจไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้ปฏิบัติหน้าที่บริหารประเทศให้เดินหน้าต่อไปได้พร้อมเป็นกำลังใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้ลุล่วงภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ยังคงมีสถานะการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยชอบธรรม ส่วนกรณีที่สสพรรคก้าวไกลออกมาแสดงความเห็นว่าผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอาจส่งผลกระทบต่อคะแนนนิยมของพรรคพลังประชารัฐนั้นนางสาวทิพานันกล่าวว่าต้องขอบคุณที่ได้แสดงความเห็นและความหวังดีของบุคคลภายนอกพรรคพลังประชารัฐทั้งที่ไม่ใช่กิจของตนเองเชื่อว่าก่อนหน้าและหลังจากนี้ประชาชนมองเห็นในสิ่งที่นายกรัฐมนตรีและพรรคพลังประชารัฐทุ่มเททำงานมาตลอดมากกว่าที่จะมีใครมาใช้วาทกรรมชี้นำได้ นางสาวทิพานันกล่าวว่าในทางกลับกันผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญต่อพลเอกประยุทธ์ทำให้ท่านมีโอกาสทำงานต่อเพื่อพี่น้องประชาชนรวมถึงวางโครงสร้างพื้นฐานของประเทศต่อไปได้ก็จะนำมาซึ่งความเชื่อมั่นเชื่อใจในการบริหารงานในภาวะวิกฤตให้เดินหน้าไปสู่การฟื้นฟูประเทศได้แน่นอน ส่วนประเทศมีสสและว่าที่ผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐทุกพื้นที่โดยการนำของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ผ่านมาทำงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาตลอดเกือบสี่ปีขอยืนยันว่ายังมีกระแสความนิยมอยู่ทุกที่ที่สสของพรรคพลังประชารัฐให้การตอบรับดีอย่างเหนียวแน่นยังอยากให้พรรคพลังประชารัฐดูแลพื้นที่ต่อไป